สวัสดีครับ พบกับช่องลูกกอกครับผม วันนี้มาดูฝนตกนะครับ ฝนตกแรงมากเลยนะครับ แรงกว่าทุกครั้งเลยนะครับ แต่ก็ดีนะครับ ต้นไม้เขียวขจีร่มรื่นนะครับ บ้านไหนจังหวัดไหนฝนตกมาคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับ ถ้าใครเข้ามาชมช่วงนี้กดติดตาม ซับสไครบ์ด้วยนะครับ กดซับด้วยนะครับ เพื่อเป็นแรงใจซึ่งกันและกัน ดูครับฝนตก เย็นหอมชื่นใจหอมกลิ่นฝนนะครับ ดูดิ ตกปากปากปาก ฝนตก ฝนตกนะครับ ดูนะครับ บ้านใครฝนตกมั่งครับ จังหวัดไหนฝนตก คอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ด้วยนะครับ ใครเข้ามาแล้วกดติดตาม กดซับสไครบ์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นแรงใจ ดูครับ ฝนตกร่มเย็น ดูต้นมะยมอะครับ ต้นมะยมเขียว วันนี้ฝนตกหอมครับ หอมน้ำฝนมากเลย หอมน้ำฝน ดูครับ ดูครับ ฝนตก ได้ยินเสียงฝนไหมครับ ฝนตกนะครับ บ้านใครฝนตกมั่งครับ บ้านใครฝนตกมาคอมเมนต์ให้ดูหน่อยนะครับ บ้านจังหวัดนี้ จังหวัดนี้ฝนตก แต่กำแพงเพชรไม่ฝนตกนะครับ ดูต้นมะยมครับ ต้นมะยมเขียวขจีใหญ่มากเลยนะครับ ฝนตก ยิ่งตกยิ่งหนักครับ ดูดิ ดูเม็ดฝนสิครับ เป๊กเป๊กเป๊ก ใครเข้ามาชมกดติดตาม กดซับสไครบ์ด้วยนะครับ ที่เข้ามาดู ฝนตกเลยครับ ขอบคุณครับที่เข้ามากดติดตาม ซับสไครบ์นะครับ ขอบคุณมากครับ ไปก่อนครับ